ทองใบก็ให้ได้บุญหลายๆยายก็บ่ฮู้ความเว้าปานใดเนาะยายก็
เออ
<laughs>
บ่เก่งความเว้าเนาะ
พอไปเก่งคือจำพญารุ่น
เออพ่อใหญ่รุ่นเพิ่นอันนี้เพิ่นเว้าเก่งอยู่เพิ่นเคยเว้าคู่มือยายก็อยู่แต่น้ำปลาน้ำดงผู้เดียวเด้อดาวเอ
จ้า แก้เสีย
ยนี่เท่าละจ้า
แจบลงแจบเห็นบ่เนี่ย
จ้า
โอ้มีการไหวคนเฒ่าอีกน้องลงกันดี
เอ อ
แจบทำมาดี แจบลงกันดี
เห็นยาเห็นยารักยา
ไปลักยาวจะได้เอายาวไหมเพื่อนจะไปลักยาวเลย
รักงาได้อีกเอ้า ไปไงเราไปบ้านหัวแตก
เอา เดี๋ยวไปเอาจากอีกได้เลยไปยายเจ็ดไปในต้องไปมัน เอาน้องลงกันดี
ให้เรากินขึ้น
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะเคอรี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงบ้านคุณปู่ทองใบแล้วครับโอ้โห พอไม่ไหวแล้วมันไปข้างนู้นจับไหม
ดูว่าพ่อใหญ่จะว่าไงกับปลากระเพรา
เคอรี่ไปส่งย่าครับ
เดี๋ยวพ่อจับยังไป ไหลมาต้นข้อมันหรอ เอา ตาจีปูเอา
ก็มันไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีเอวบ่ มันมีแต่ขี้โพ่ไหม มันก็ไหลมาข้างหน้าหมดอะ
มันไม่หนักนะครับเดี๋ยวว่ามันอะไรนะมันติดพุงอ่ะ
ติดพุงมันไปข้างหลังไม่ได้มันติดพุง
โอ้ย ไอ้ขนมแดงค่าจ้างเดี๋ยวค่าจ้างอีก โอ้ย โอ้ย
ไปดูข้างหลังนะคะดูบั้นท้ายนะคะเหตุผลทำไมที่ต้อง จับผ้าบ่อยๆนะคะนี่มันไหลมาข้างหลังหมดแล้วไปเลยค่ะ ตุยนุยตุยนุยตุยนุย โอ้ยหอดเฮียนพญายรุ่นแล้วสิยางออกก่อนพอเลย ถึงบ้านคุณปู่ทองใบน้องดาวจะเดินออกก่อนพ่อเลย เดินน้ำหนาครับเดินน้ำหนา ผมมาบางนี่ผมมู่แหละครับว่าผมต้องไปบางใด ผมย่างน้ำหนากันเลยบ่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงบ้านคุณปู่ทองใบแล้วนะ ไปเลยพี่ลงเข้าไป เข้าไปกับน้องเร็วๆ
นั่นบอกโอ้ย ไปหลงเข้าไป เอ๊ะ เออ ไปต้องไปมันอยู่
นี่เราก็เดินใกล้ถึงแล้วนะต้องมีค่าจ้างไประหว่างทางด้วย
พยรุ่นเลยพยรุ่น ประยุทธ์เนี่ย ดาวเอาหยามาฝาก ฮะ นี่ <laughs> โอ้ยออกไปโดนละเตะ นี่
โอ้ยน้ำมันไหลอาบเลย
โอ้ ยหนักเลยดาวเอ้ยหนักเอ้ย
หนัก ก็บ่เป็นหยังเอาของให้กินมาให้คนมีพระคุณ
เอามาให้คนเฒ่า
อ่ะนอนลงนอนลงนั่งลง
เอาลูก
เออจะลงดี
แกเสียก่อนว่ะพ่อ
จะลงดี
หลายๆเด้อดาวเอ
แก้เสีย
ยมีคนเฒ่าแหละจ้าจ้า
จับลงจับเห็นบ่เนี่ย โอ้มีการบ่ายคนเฒ่าอีกนอนลงดี จับ ลงดี จับลงดี
เห็นยาเห็นยารักยา
ไปลักหยาจะเอาหยาไม่เพิ่นจะไปลักหยาเลย
รักงาได้อีกเอา
โอ้ย เอาหยาไปกูดอกไปลักหยากูดอก
รักกินเล็กผู้เฒ่าแหละ
โอ้ย
รักพูดดีเล็กผู้เฒ่า คนมันยังแห้ง เรียก
นั่งลงว่าพ่อสิเดียวลงให้ได้
ได้จากจ้าเต้ พ่อใหญ่บ่อยู่ดอกบ่มีคนตีดอก
นอนลงจับ นอนดี
พ่อใหญ่เราไปบ้านเขาเตก
เอา เดี๋ยวไปเอาจากที่ได้เลยไปยายเจ็ดไปในต้องไปมัน เอานอนลงกันดี
ให้เรากินขึ้น
นอนลงนอนลง
เอาลงลูกเอาลง ยายสิลง
ออกไปเลยอายกออกไปเลยก็ได้ เอา เอานิ่ง เอานอนลงกันดี เอาลุกขึ้นโอ้เก่งอยู่ว่ะ เอา รักหนาไป
รักหนาไป
โอ้เดี๋ยวเราไปดูนะคะ
บ่รักผมเลย
ดูค่ะ ตกมันอย่างแรงเลย อันนี้คุณปู่ทองใบตกมันนะตกมันอยู่นะตอนนี้ โอ้น้ำมันอาบงาเลย น้ำมันคุณปู่อาบงาเลย
อาบเลยระเบิงระเบิงมันบ่กดเต็มตีน
ดาว เออ
กดจังซี่ออก
ยายมึงดีใจบ่เอาหยามาให้ปลากระเป๋าไว้เนี่ย
ดีใจ
เอาขอบคุณ FC นะยาย
ได้ขอบคุณ จ้ะ ขอบคุณที่ทุกคนเด้อได้ที่เอาหยามาให้ท่องใบจะให้ได้บุญหลายๆยายก็บ่ฮู้ความเว้าปานใด
<laughs>
บ่เก่งความเว้าเนาะ
เป่าไปเก่งขึ้นจากพญารุ่น
พ่อใหญ่รุ่นเพิ่นอันนี้เพิ่นเว้าเก่งอยู่เพิ่นเคยเว้าคู่มื้อยายก็อยู่แต่น้ำปลาน้ำดงผู้เดียว
จ้าบ่เป็นหยังดอก
แต่หญ้าเฮ็ดแต่หญ้า
ไปสละยาย
จ้า
อย่ามีมือลามือหลังจะมาแจกอีดอกมาให้กินดอก
จ้า เป็นหยังดอกเพิ่นบอกว่าเราก็ไป
เอา ต่อ อย่าไปรักหยาเพิ่นมา เนื้อหนังคักเลยเดี๋ยวเอา
ดูตัวอย่างไว้ เดี๋ยวผมก็จะตกมันเหมือนคุณปู่ครับ
เดี๋ยวจะต้องมาคุณปู่ด้วย
โอ้แต่กินดีบางสิบพออยู่แล้ว
อายุ12 13ตก
12 13ตกเลยเถอะ พออยู่แล้วนี่เอาไปลักข่อยเพิ่นมา
มาลูกมา เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วครับ
โอ้ยใส่ผ้านี่ก็ยังค่าขี้โผอยู่
<laughs> เฉพาะผ้าก็ยังติดพุงนะ
มันติดพุงมามันก็ใกล้มึงนี่ มันก็ใกล้มึงติดพุงบ่
ดูนะคะ เนี่ยค่ะมันกลมอุดหลูดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไหลค่ะ มันกลมอุดหลูดค่ะ
เราไป
สางข้าว แม่อันสางข้าวใหญ่ ยุงข้าวใหญ่เกินไปนะคะ เบิ่งค่ะดูข้างหลัง ขี้โพฟัดหน้าฟัดหลังอยู่ค่ะโอ้ คักขนาดว่า ดูด้านหลังนะคะ พี่หลง ไปเปียกน้ำมาจากไหน ไปแล้วตุยนุยตุยนุยตุยนุยไปแล้ว ขนาดผ้าเปล่ายังไหลนะเพราะว่า สางข้าวโอ้ยุงข้าวน้องดาวใหญ่เกินไป มันไหลไปข้างหน้าหมดเลย มันมีข้างหน้าที่มันเล็กไงตรงนี้น่ะ มีตรงนี้ไงที่เล็กนี่ นี่ตรงนี้ที่เล็กที่เดียว นอกนั้นใหญ่หมดเลย
มันหนัก
ฮะ
มันหนักมันมือ
ก็มันไหลเนาะขี้โผกผมเนาะมันมืนมันก็ไหลจวบจวบจวบ ไปตั้งหน้าหมด ยางเอาหยามาส่งเพิ่นค่ะ ไป ไหลอีกแล้ว โอ้ยหอดบ้านบ่ผ่านี่ มาไหลดูแทะ
ผมไม่คุมหลังกันหน่อยไอ้ตัวนี้
บ่มีแล้วผมอุดหลุด อ่ะ งั้นก็เดี๋ยวขอฝากคลิปเลยแล้วกันนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะถ้าชอบให้น้องดาวเป็นเคอรี่แม่แม่ FC ก็อย่าลืมนะสนับสนุนกันมาเยอะๆนะคะทั้งกล้วยทั้งอ้อยทั้งหญ้าเนาะเดี๋ยวน้องดาวจะเป็นเคอรี่มาส่งให้นะคะ
ใช่พ่อดาวก็จะได้ถ่ายคลิปแม่ดาวก็จะได้ถ่ายคลิปเป็นคอนเทนต์ให้คนนู้นคนนี้บ้างนะครับผม
ค่ะ
ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีคัรับ
ครับผมสวัสดีคร บ